แฟนคุณกับแม่คุณตกอยู่ในอันตรายคุณจะช่วยใครก่อน ช่วยสองคนเลยอ่า แสนรู้จริงๆเลยเออถ้าช่วยคนใดคนหนึ่งมีคอขาดแน่
สวัสดีสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาช่อง TG TAWIN นะอ่าก็กลับมาอีกแล้วกับเกมปวดสมองนะอ่าประลองสมองตวินสักหน่อยอ่า ว่าผมจะฉลาดแค่ไหนนะอืมผมก็ไม่ได้เล่นต่อเลยนะ อืมจากความเดิมตอนที่แล้วก็ได้ ยี่สิบด่านนะอ่าวันนี้เราก็จะมาต่ออีกถึงสี่สิบด่าน ไปไปลุยกันเลยอย่าเสียเวลาด่านที่ยี่สิบเอ็ด สูบบุหรี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ไงดีล่ะแล้วก็ปิดไหมอ่ะใช่ไหม เอา ทำไงอ่ะ อ๋อดับเหรอโอ้โห ยินดีด้วยอ่านคำถามให้ดีๆสำคัญมากครับผม เหรียญอ่าด่านที่ยี่สิบสองนะอ่าเหรียญทั้งหมดใส่เข้าไปในกระปุกออมสินตอนนี้กระปุกออมสินมีเหรียญอยู่เท่าไหร่ จะรู้ไหมอ่ะ ใส่เหรียญไปก่อนเหรอ อ่าหยอดปุกนะต้องอดออมนะครับผมช่วงนี้โควิดอ่าต้องอดออมกันบ้างนะสามปะเราใส่ไปสามเหรียญนะ เอา ทำไมอ่ะ ว้าหมูแตกแอะ หมูตายเลย มีกี่เหรียญครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าเหรียญนะอ่ากรอกไป อ่าไปด่านต่อไปกันเลย ด่านที่ยี่สิบสาม หิวจังเลยอ่ะทำกับอ่าทำอาหารให้อ่าทำอาหารกินเองสิเออ ยังอ่านไม่ค่อยคล่องเลยเหรอเนี่ย อ่ะตาหลุดแล้วพระอาทิตย์ อืม ทำไงมันเลื่อนเหรอเลื่อนออกอ๋อฮะไข่ไข่ดาวเหรอ โอ้โห ยินดีด้วยแต่แตนไข่ดาวร้อนๆอ่าหัวเนี่ยร้อนเนี่ย อันนี้ด่านที่ยี่สิบสี่นะ ห้าถังน้ำมีปลา อ่าห้า ห้าถังน้ำไหนมีปลาใช่ไหมอ่าอ่านไม่ค่อยชัดอ่านไม่ค่อยดีกล่องต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าพูดไม่ชัด อ่า ทำไงอ่ะ ไม่ใช่เหรอ อ้าว เนี่ย โอ้โหมันไม่ใช่ห้าถังมันหกถังไม่ใช่เลย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ด่านที่ห้า ด่านนี้คุณต้องชนะ ตาคุณแล้ว Mark X คุณโอ เราคือโอ เราก็คือแพ้ แต่เราต้องชนะ ยังไงอะ ทางนี้ก็แพ้ นี่ก็แพ้ นี่ก็แพ้ ทำไงอะครับ ฮะ สมองตาวิน ยังไงดี ยังไงดีครับ กดข้ามเลยไหม โอ้ย กดข้ามใช้สอง เรียบร้อย ทำไงล่ะครับเนี่ย ทำไงครับ ฮัลโหล ทำไง มันสลับปะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ในที่สุดผมก็ได้หาทางออกแล้วนะ อ่า ด่านต่อไปกันเลย ง่ายๆ ยินดีด้วยเมื่อกี้โกงหรือเปล่า เปล่านะ เปล่าโกงนะ ไปกันต่อดีกว่า ด่านที่ยี่สิบหกนะครับผม เร็วเดินทางออก เร็วเดินไปทางออก เออ อ่าน อ่านยัง โอ้ย ห้ามโดนนี่หว่า ไหนครับทางออก ปาด ข้างบนป่ะ เดี๋ยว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 นี่ป่ะ <laughs> โอ้โห อะไรครับเนี่ย โอ้โห ถ้าเราเข้าไปข้างในนะ มันจะเป็นทางตันหมดเลยนะ อ่า ฉลาดเกิน ตะวิน ยินดีด้วย เก่งมาก คุณเก่งเกินไปแล้วเนอะ แน่นอน เก่งอยู่แล้ว ด่านที่ยี่สิบเจ็ด หาคนในรูปข้างหน้านี้ทั้งหมด หืม หมามันไม่ใช่คน หมดแล้ว ให้ทำอะไรครับ เขย่าเปล่า อ๋อ ไฟแดงด้วย ด่านที่ยี่สิบแปด หาสัตว์แปดตัว นี่ไง โอ้โห ง่ายๆ ไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนแล้วครับนี่ เอ้ย นี่ไง โอ้โห ต้องให้ฝนตกก่อนนะ ไอ้คุณไส้เดือน ยินดีด้วยผ่านด่านสำเร็จแล้ว ไม่มีแล้วนะ ผมเติมมา ด่านที่ยี่สิบเก้า เคลื่อนย้ายไม้ขีดสองอัน ทำให้ ทำให้เก้าอี้หันมาตรงๆ ทำไงครับ ทำไงครับทุกคน ปาติโท นี่เหรอ เดี๋ยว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  นี่ปะ อ่าฮ่า สุดยอด ยินดีด้วย ไอ คิว อย่างน้อยเทียบกับ ไอน์สไตน์แล้ว อ่า ผมเนี่ยจะตายแล้วตอนเนี้ย สมองไปหมดแล้ว ช่วยซันต้าคลอส อะไร คุณหาหมวกซันต้าคลอส เนี่ย เขาก็ชี้ให้เรียบร้อย อือฮึ ยิ้มเลยนะ คุณซันต้า เข้าเหรอ อ่า เข้าไหนนี่ดีกว่า ใช่ไหม อุ๊ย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  โทษที อ่า ยิ้ม ยิ้มเลยนะคุณซันต้า เสื้อผ้า คุณเรื่องมากจริงๆนะเนี่ย คุณซันต้า อันไหน ตากแดด เป่า เช็ดเหรอ
เฮ้ย มันต้อง มันต้อง ต้องไงครับนี่ โอ้ยคุณสตาร์ทำไมไม่เอาไปตากก่อน ค้นหา เสื้อท่อนบนที่แห้ง ต้องสะบัดเปล่า
แห้งแล้ว เรียบร้อย อ่า ตรงสะบัดเสื้อนะ อืม ไม่ได้เอาไปตากแดดเหรอ กางเกง คุณซันต้า คุณจะเยอะไปไหนครับเนี่ย อยู่ไหนแล้ว กางเกงคุณซันต้า เดี๋ยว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  เขย่าเปล่า ยังปั่นไม่แห้งเลยคุณซันต้า คุณรอก่อนได้ไหมครับ อ่า ค้นหากางเกงคริสต์มาส คิดมากแล้วเนี่ย ผมคิดมากแล้วเนี่ย
หาไงกางเกง มันเล่นได้แค่นี้ทุกคน โอ้โห เขย่าเปล่า ทำไมคุณสตาร์ แต่เกงคุณยังปั่นไม่เสร็จเลย โอ้ยกางเกงใช่กางเกงนะเนี่ย อันนี้แค่ด่านสี่ของคุณจะต้านะเนี่ย โอ้โห ปวดหัวถึงขนาดนี้
พอเลย พอก่อนนะครับ คุณซานต้า ผมหาได้แค่นี้แหละ กลับไปต่อดีกว่า อ่าไปท้าทายด่านที่สามสิบต่อกันดีกว่านะ ปล่อยคุณซานต้าโป๊ไปก่อน แฟนคุณกับแม่คุณตกอยู่ในอันตรายคุณจะช่วยใครก่อน ช่วยสองคนดิอ่าแสนรู้จริงๆเลยเออถ้าช่วยคนใดคนหนึ่งมีคอขาดแน่ ยินดีด้วยจริงๆ ฉันคิดว่าคุณอาจจะคิดมาคิดมากไป คุณมีแฟนเปล่า โอ้โห คำถามร้ายแรงจริงๆ ไปต่อกันเลยดีกว่า ด่านที่สามสิบเอ็ดนะครับผม นับมดหกตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัว ไป เพราะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เลื่อนมดไปไหน อะไรครับอ่ะ อะไรครับเนี่ย
นับมด นับมดยาวอีกเปล่าไม่มี ยังไงต่อดี
เอาเป็นว่าเราพักกันแค่นี้ สวัสดีครับ